สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบอีกแล้วกับช่องบ่าวลาวบ้านนาเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่เขื่อนเนาะ เมืองจำพรคือกันอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านนาเสือกเนาะออกมาจากนาเสือก ประมาณ สี่ห้า กิโลนี่แหละมันจะมีทางเข้ามาเนาะเราก็เลยเข้ามาเบิ่ง มันเป็นเขื่อนบ่อนเขาเจ้า อ่าเล่นน้ำบ่อนอันนี้นี่แหละเราก็เลยแบบ มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องตอนเราเข้ามาเราก็บ่ได้ถ่ายเด้เพราะว่าเราก็คาขับรถขับลาอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยามแลงๆเนาะน้ำมันบกในคนก็บ่ค่อยหลายปานใด มันก็ คนเงียบเนาะช่วงแลงๆมันต้องแบบวันหยุดวันหยังอะคนมาหลายเนาะ เออเราก็ก่อนสิกลับเราก็เบอะพาชมก่อนเนาะ ระยะทางเราก็ยังไกลเราก็สิเก็บพาเก็บแบบคร่าวๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ นี่แหละโอเคก่อนจะเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวนำเนาะเพื่อจะได้มีกำลังใจแบบถ่ายคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวเราใช้เบิ่งข้างหน้าเลยว่าเป็นแนวใด นี่ นี่แหละเราก็ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่มันก็จะเป็นเขื่อนประมาณนี้แหละนี่ โอ้เขื่อนใหญ่นะยาวจนสุดพุ ถนนข้างหน้าพุเนาะนี่แหละ เออแต่ก็ นี่แหละ มันจะเป็นบ่อนก็ตอนเล่นน้ำคล้ายๆแบบซุยแต่แต่น้ำมันก็แห้งช่วงนี้เนาะพี่น้อง นี่ อืมก็สิมีคนมาขายเหล้าขายเบียร์เปิดเพลงนะอยู่นี่นี่ โอ้นี่แหละ นี่มันจะเป็นซุย ก็เจ้าว่าก็เจ้าเห็นงูใหญ่เลยพี่น้องอยู่นี่ ผู้ใดมาแบบบ่บ่เป็นหยังเพราะว่า อ่าก็เจ้ามาแล้วมาเปิดเพลงรบกวนก็เจ้าเนาะแต่กี้มันบ่มีเด้ พอมาเปิดเพลงรบกวนก็เจ้าว่าก็เจ้าเห็นงูใหญ่เนาะงูเหลือมสองตัว อยู่แถวนี้แหละ แต่เราก็มาเราก็ว่า เราก็เอิ้นบอกอยู่เนาะว่ามานู่นนี่นั่นเนาะนี่ นี่ เราก็ยังบ่ทันได้เมือนะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ก็มีคนมาล้างรถล้างลาเนาะเข้าไปพู้นก็มีบ้านคนนี่แหละนี่ นี่ คนก็สิมาเล่นน้ำมันคล้ายๆซุยนี่แหละ เขาเรียกว่าเขื่อนเนาะแต่เราก็ลืมชื่อเขื่อน มันเอิ้นยากหลาย ก็เลยแบบบ่ได้เอิ้นให้เบิ่ง นี่เขาเจ้าก็ล้างรถนะ คันน้ำคันน้ำหลายนี่น้ำมันหลายนี่เลยเนาะ อ๋อว่าแล้วฝนบ่ตก
น้ำหลายอ่ะคนน่ะเต็มหมด
อ๋อคนหลายว่าคันน้ำหลายนี่
เออหลาย
อ๋อ ก็เจ้ามาเล่นกันมื้อหยังนี่
โอ้ยคุณจะว่าคู่มือแต่นะ
คุมื้ออ๋อคันน้ำหลายหั้นไหน
เออ
อืม นี่เนาะ โอเคเดี๋ยวก็สิพาออกเมื่อแล้วเนาะ นี่ละ นี่มากับรถคู่ใจฮะเนาะพี่น้องนี่ จนมีแต่ขี้โคลนขี้ตม โอ้ไปเดี๋ยวเราก็ขอตัวเมื่อก่อนเนาะ ขี่รถก่อนกำลังเมื่อเนาะ ที่เปิดในเสียงอ่ะ นี่ ออกเมื่อแล้วพี่น้องโอ้ สัตว์ลงนองน้ำตายแล้วบ่ได้เมื่อแล้วนี่ นี่ มันก็จะเป็นเขื่อนเนาะนี่เลย อ๋อ เป็นเขื่อนแบบมันนั่นแหละเป็นผาน้ำใหญ่เลยทีเดียวเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นทางออกเนาะ ทางออกไปถนนพอแล้วนี่ อืม มันเป็นเขื่อนอยู่ตรงเมืองจำพรเนาะ อ่าบ้านเอียงนะ เลยบ้านนาเชือกออกมา ประมาณอีก สามสี่ กิโลเนาะใกล้กันก็นั่นแหละเขาออกมาจากบ้านนาเชือกก็ประมาณ สามสี่ กิโล ประมาณ สามสี่ กิโลออกจากนาเชือก แดดออก โอ้ครับ
โอ้
โยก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 
หายใจนำทางก็บ่แห้ง
เข่าก็น่าเขียวเลยเนาะ
ก็
แหม เราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละโอ้ทางหลุมหลายอีหลีอันนี้ หลุมหลายเลย บ่บ่ นี่แหละเราก็สิค่อยเมือเอาเนาะแต่ทางก็ประมาณเกือบร้อยโลไปเลยพี่น้องเอ้ยร้อยโลร้อยกว่าโล เอาเบิ่งไมค์เข็มไมค์เราเบิ่งเช้านี่ โอ้ โอ้เสียงลมแรงอีหลีอันนี้ โอ้มีเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อนี่ โอ้ บรรยากาศนี่แหละบ้านนอก ป๊าด เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เด้อเพิ่นว่าโอ้ยังบ่ทันได้เบิ่งข้อย เอฟ ซี เลย เอฟ ซี เด้อเพิ่นว่า เอฟ ซี เด้อเพิ่นว่า เออยังบ่ทันได้เบิ่ง เอฟ ซี ข้อยเลย เออ นี่ นี่เด้พายมันก็สิสุดมาฮอดนี่นะพี่น้องนี่แหละ นี่ๆๆตรงข้างหน้านี่แหละเออมันก็ถือว่าแบบยาวเลยทีเดียวหนองอะหนองใหญ่เลย <coughs> เบิ่งบรรยากาศแบบ ข้างทางเนาะ แบบบ้านนอกเอา นี่แหละโอ้แต่เสียงลมดังๆบ่ได้ใส่สายไมค์เนาะ โอ้ ระยะทางเราก็ยาวนานอยู่ค่อยไปเรื่อยๆ ถึงบ้านน่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มพู้นแหละ ถึงบ้านนะ เออประมาณนั้นแหละนี่เด้ๆพายมันก็สิมาฮอดพี่พี่แหละนี่ นี่ๆบ่อนเขาเจ้านั่งซ้ายมือนี่เด้ๆมันก็สิเป็นเขื่อนเนาะ เออ นี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากฉัน นี่เด้ๆมันก็สิอยู่ซ้ายมือนี่เด้เขื่อน เห็นบ่พี่น้องโอ้ เขื่อนเนาะ ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือเลย โอ้ เขื่อนใหญ่เด้อนี่ แบบ น่าเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งเลยคันแบบ คันน้ำหลายอะเออคนเขาเจ้าสิมีเบียร์มีหยังมาขายมีเหล้าน้ำดื่มเนาะอาหารอาหงอาหารเนาะเขาเจ้ามาขาย เออแบบ มีของกินนะว่าง่ายๆนะ แต่วันนี้ก็น้ำมันเริ่มแห้งลงเนาะเออก็เลยแบบบ่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำปานใด โอ้ย เบิ่งบรรยากาศบ้านนอกชนบทเราไปนำกันเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แบบนี้แหละบ้านนอกเรา ฝั่งซ้ายนี่ก็เข้าแถวนี้นี่ก็เจ้ามีน้ำมีในและฝนตกแบบอ่าตลอดเนาะจนได้เกี่ยวมื้อเช้านี่ฮะมาเห็นบ่อนหั้นก็ตำข้าวเหมาแบบโบราณโบราณนั่นนะพี่น้องโคกมองอะตำข้าวเหมาอะกระเด้องับกระเด้องับอะโคกแบบยาวๆอะเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะโอ้เสียดายยังว่าว่าสิจอดอยู่เพราะว่าฟ้าดังฮึมๆฮึมๆอยู่อยู่หั่น ก็เลยแบบอ้าวรีบเมือก็มาฮอดพี่แบบว่าฝนบ่มี แดดก็เลยแบบโอ้ยเสียดายเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก็เบิ่งบรรยากาศแบบซี้ล่ะไปเรื่อยๆข้าวงามๆก็เจ้าเกี่ยวเนาะมื้อเช้านี่ก็เจ้าก็ปั่นข้าวได้พี่น้องแต่เราก็ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะรีบไป นี่แถวนี้ก็เจ้าได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิดแหละแถวบ้านบ่าวลาวอ่ะโอ้ยข้าวสิตายเลยยังได้ซื้อข้าวกินอยู่ปีนี้ แบบ น้ำบ่มีอ่ะฝนบ่ตกแต่แถวนี้ฝนตกดีดีแถวนี้ ออกมาแล้วโอ้ทางข้างหน้า ไปได้อยู่บ่นี่ โอ้ ทางแบบนี้แหละพี่น้อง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 น้ำเนาะ โอ้ โอ้ยคอยไป คอยไปเอาบ่ได้ขับไวเนาะ อืม บ้านนี่ก็แบบกลางทุ่งแท้ ทำไมให้บ่าวลาวอยู่ผู้เดียวบ่กล้าอยู่ดอกเอาเลย โอ้ออกแล้วเขาก็ สิฮอดแล้วยังบ่ฮอด ฮอดแต่ละว่าโอ้ลงทีบลงเดียนเลย เมื่อยเนาะเราก็มาตั้งแต่เช้าๆพู้นก็เราก็บ่ได้ถ่ายตอนมา เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องโอ้ฝนตกหลายเลยอยู่มายามมื้อเช้า มาฮอดบางหม้องเพราะว่าบ่ตก ตกพอดีกระเทิน โอ้ลงหนองน้ำเด้อ โอ้ตายตายตาย ตายคักๆ
บ่ได้ใส่เสียงลมเนาะ เรา
เออ นี่ละ มันน่าจะหะ อืมมันน่าจะบ่มีบ้านคนปานใดเนาะพี่น้องแถวนี้เนาะ คันมีก็แบบบ้านโบราณโบราณหั้นนะพี่น้องแอ้มแบบยังแอ้มแบบผาไม้ เขาเอิ้นผาหยังผาไม้เหี้ย แบบเป็นไอ้ ไม้ไผ่หั้นนะนี่ๆๆแบบนี้เห็นบ่เออก็สิมีแบบนี้เนาะ นี่แหละก็สิเป็นแบบนี้คันมีก็ได้นี่แล้วก็บ้านอยู่ขวามือนี่ หลังแบบซี้เนาะเออ ก็สิมีแต่หลังแบบซี้แล้วก็บ้านหลังนี้กลางทุ่งนาโดดๆกัน อ๋อ นี่ล่ะ อืม อาจจะบ่ค่อยมีบ้านคนปานใดเด้อพี่น้องเห็นแต่ธรรมชาติเห็นแต่ต้นไม้ต้นตอ เพราะว่าบ้านมันห่างเนาะอยู่นี่ก็บ้านนอกเติบอยู่ว่าบ่บ้านนอกก็ได้ เปิดสิฮอดหลักสามก็ประมาณ เพราะว่าเบิ่งเกมใหม่เบิ่งเช้านี้หั้นแหละก็สิรู้ ลงกลุ่มอีกล่ะ ตายโลดตอนนี้ หนองน้ำแต่แลดลงหนองน้ำตายห่าแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้ นี่เนาะพี่น้อง โอ้ข้างหน้า ธรรมชาติบ้านนอกเฮา โอ้โอเคเนาะพี่น้องบ่าวลาวก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเพราะว่าขอตัวขี่รถเมือเฮือนก่อนเพราะว่าระยะทางมันยังไกลหลายแล้วก็ขับมือเดียวมันก็ปวดแขนเนาะ เราก็ถือไม้กันสั่นเนาะข้างหนึ่งข้างหนึ่งขับรถเนาะเพราะว่าทางมันก็ บ่ค่อยดีปานใดหั้นนะพี่น้องเออเราก็ปวดแขนแหน่ทางมันบ่คือทางยางเนาะ บ่คือทางลาดยางเลยมีแต่ขุมค่อยขี่อยู่เพื่อสิฮอดเฮือนก็ คันขี่จั่งซี้อีกต่อไปคือสิ เที่ยงคืนไปแล้วฮอดเฮือน ช้าหลายเนาะเออเราก็ สิขอตัวขี่รถก่อนเนาะพี่น้องจบไว้เพียงเท่านี้ล่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะแล้ว โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย